สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนดูวิดีโอเรื่องคำควบกล้ำที่ครูส่งไปให้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียน มาฝึกอ่านหนังสือภาษาไทย ในหน้าหนึ่งร้อยสองค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสองขอให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ ลองฝึกอ่านตามครูทีละคำนะคะ ขรุขระ กระโปรง โคลงเคลง เพลงเพราะ เกาะเกร็ด เกล็ดปลา กล้าแกร่ง แกว่งไกว ไขว้เขว เฮกล่อม ปลอมแปลง แปรงฟัน กลั่นแกล้ง แตงกวา คลาคล่ำ กล้ำกลืน ครื้นเครง เคว้งคว้าง กว้างขวาง กว้างขวาน ควานช้าง กลางไพร ไตร่ตรอง คล่องแคล่ว แพรวพราว กล่าวชม กลมเกลียว เกรียวกราว ก้าวไกล ไกวเปล เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันนะคะ กิจกรรมเขาให้นักเรียนเติมคำพยัญชนะควบกล้ำให้คำมีความหมายนะคะ คราวนี้ เขาให้เติม พยัญชนะนะคะ ที่เป็นคำควบกล้ำ เมื่อกี้เราดูจาก YouTube แล้วนะคะ พันคำควบกล้ำมีรอเรือลอลิงวอแหวน ควบกล้ำ เดี๋ยวเรามาเติมกันนะคะว่าคำแรก เราจะเติม พยัญชนะอะไร ร้องร้องอะไรเอ่ย อ่า ร้องเพลง เดี๋ยวเราเติมคำว่าร้องเพลงนะคะ ตัวอะไรบ้างเพลง พอ แล้วก็ลอลิง ร้องเพลง พอนักเรียนเติมเสร็จนักเรียนก็ฝึกอ่านไปด้วยนะคะ ต่อไป คำที่สองมีมืออยู่ มี มานอากาศกอไก่เขาให้มานะคะ อะไรมือ น่าจะเป็น กวักมือนะคะ กวักมือก็คือกว กวักมือ ต่อไปคำที่สาม เขาให้มีไฟมาด้วย น่าจะเป็น ปลั๊กไฟนะคะ ปลั๊กไฟก็คือ ปลอ ลอลิงนะคะ ปลั๊กไฟ ต่อไปบรรทัดที่สอง ดับ อืม ดับอะไรเอ่ย เมื่อมีไฟไหม้ เขาเรียกว่าดับ เพลิง พอรอนะคะ ลอลิง ดับเพลิง ต่อไป อะไรเอ่ย คำนี้เมื่อกี้เราอ่านมาแล้วข้างบน ก็คือคำว่า คำนี้นะคะ กว้างขวาง เติมเลยกวอางอกวางไม่โทกว้าง ขอวออางอขวาง กว้างขวาง ต่อไป ไม้อะไรเอ่ย มีเสื้ออยู่ข้างหลังด้วย มีเสื้อ ที่เราตากผ้าเราเรียกว่าไม้ แขวนเสื้อ ขอวอ ขอวอ ค่ะ ต่อไป มีคำว่าแคล้วอยู่ข้างหลัง แคล้วแสดงว่าต้อง ที่เราอ่านมาเมื่อกี้ อ่า คล่องแคล่ว คอรอ ลอลิง คล่องแคล่ว ต่อไป มีตรองอยู่ด้านหลัง คำที่เราอ่านมาเหมือนกันก็คือคำว่า ไตรตรอง ตอรอ อ่าไตร่ตรอง ต่อไป มีคำว่านี้ มีสระอุด้วย ต้องเป็นพรุ่งนี้ พอรออุ งอพรุงไม้เอกพรุ่ง พรุ่งนี้ ต่อไปมีคำว่าคืน แสดงว่า คำว่า กลางนะคะ กรอกรอางอกลาง กลางคืน คำต่อไปเป็นมีคำว่าครัว แสดงว่าต้องเป็นคำ ครอ อบครอบ ครอบครัว มีคำว่าครัดอยู่นะคะ แสดงว่าเป็นคำ เคร่งครัด คอ รอเรือนะคะ เคร่งครัด อ่ะ ต่อไปเหลือบรรทัดสุดท้ายแล้วที่เขาให้เติม มีกล้วยอยู่ด้านหลัง อะไรเอ่ยกล้วย อืม ลองเติมดูนะ คอ ถ้าเติมคอรอ ก็ได้นะคะ เครือกล้วยก็ได้ ต่อไปชิด อ่า ชิด กรอ กรอไอไกลไม่โทใกล้ ใกล้ชิดได้อยู่ ต่อไป สุดท้าย มีเกลียวอยู่ แสดงว่า ต้องเป็นคำกลมเกลียวแน่เลย กลมเกลียวเขียนอย่างไร ก็ ลอ โอมอกลม กลมเกลียวนะคะ อันนี้ก็เสร็จ เดี๋ยวนักเรียนก็เขียน แบบครูนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ส่ง ก็อีกหน้านะคะ หน้าหนึ่งร้อยสาม หน้าหนึ่งร้อยสามให้นักเรียนเขียนคำที่มีพยัญชนะ ควบกล้ำใต้ภาพต่อไปนี้แล้วอ่านคำ รูปแรกรูปอะไรเอ่ย อ่า นักเรียนรู้จักนะคะ คือรูปกล้วย กล้วยเขียนเป็นเนาะ ต่อไปครูไม่ต้องเขียนให้นะ ต่อไปรูปอะไรเอ่ย เราใช้กวาดบ้าน กวาดห้องเรียน รูปไม้กวาดนะคะ ต่อไป เราใช้นั่ง หรือนอน โดยมากเป็นรูปสี่เหลี่ยม ทำด้วยไม้ไผ่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า แคร่นะคะ คอรอแอแคร่ไม้เอกแคร่ นักเรียนก็เขียนตามที่ครูพูด ต่อไปเป็นรูปมีน้ำอยู่ เรียกคลองนะคะ คอรอองอคลองใช้ลอลิงนะคะ ต่อไปภาพสุดท้าย ภาพสุดท้ายเป็นต้นไม้ ต้นอะไรเอ่ย อ่า เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ต้นไทรนะคะ ทอรอนะคะ ทอรอไอไทรนะคะ ต้นไทร ออกเสียงซอ แต่เวลาเขียนทอรอนะคะ ต่อไปดูข้อที่สาม ให้นักเรียนหาคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำรอเรือ ลอลิง ที่ออกเสียงคู่กัน ตัวอย่าง โครงเรื่อง โครงเคลง อาจจะเป็นลอลิง รอเรือก็ได้นะคะ ที่มันออกเสียงคู่กัน ปรีดา ปรี อะไรเกี่ยวกับปรีปรีบ้างตรงนี้นักเรียนที่บ้านนักเรียนก็มี อย่างเช่น หัวปลี อ้าว ก็เติมไปปรออีปรี ต่อไป ปราบปลื้ม ปราบปลื้ม อันนี้เขาให้คำว่าปรามมา เราก็เอาคำว่าปราบปรามก็ได้ค่ะ ปราบปรามก็ใช้รอเรือนะคะ ปราบปราม ต่อไปกล้าหาญ กล้าหาญ คำว่ากล้าเขาอะไรเกี่ยวกับกล้าบ้าง ตะ อ้าว แสดงว่าต้องเป็นตะกร้า แต่ว่าต้องใช้รอเรือ ต่อไปแปรงสีฟัน แปรงสีฟัน มีผัก อันนี้ อันนี้แปรงสีฟัน อันนี้ต้องเป็นแปรงผัก แปรงผักใช้ลอลิง อ่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ เคลือบแคลง ถ้าเป็นรอเรือ ต้องเป็นหอยแครง หอยแครงนะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็ทำเพียงแค่นี้นะคะ แบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม แล้วก็ทำเสร็จส่งครูค่ะ ภาษาไทยวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ